สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall นะคะ ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ ท่านนะคะ เน้งเองค่ะจาก Benz Motor Mall ค่ะ ซึ่งเราเป็นศูนย์รวมรถยนต์สุดพรีเมียมนะคะ อยู่บนถนนรัชดาภิเษกนะคะ วันนี้นะคะเน้งก็มีรถที่มีออปชั่นเทพๆนะคะ มาฝากทุก ๆ ท่านค่ะ คือ E200 AMG คันนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นรถเก๋งนะคะ เป็น E-Class 4 ประตูที่มีออปชั่นทะลุโลกนะคะ เทียบเท่ากับ E-Coupe ตัวท็อปๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านไหนที่กำลังหารถหรูไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ อยากได้รถเก๋งแต่ก็ชอบ feeling สปอร์ตแล้วอยากได้ออปชั่นหรูหราออปชั่นเต็มๆ ห้ามพลาดคันนี้ไปเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่านานนานนานมากๆนะคะ ถึงจะมี E-Class ซีดานออปชั่นทะลุ E-Coupe แบบคันนี้มาสักคันหนึ่งนะคะ แล้วโดยเฉพาะเป็นสีขาวเบาะสีน้ำตาลที่ทุกท่าน love กันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเน้งจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปชม review แบบละเอียดเหมือนกับทุกท่านเนี่ยมาชมกันที่โชว์รูมของเน้งกันเลยนะคะ แล้วเน้งกำลัง review แบบสดๆค่ะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะถามกันมาในนี้ได้เลยนะคะ แล้วเน้งก็จะคอยตอบคอมเมนต์ของทุกท่านอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ โอ้โหนะคะ แค่ยืนหน้ารถเนี่ยรู้สึกได้ถึงออร่าที่พุ่งกระจาย100 เมตรของ E-Class คันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งแบบเต็มๆเลยค่ะ AMG Sport Package รอบคันนะคะ AMG ของเราเนี่ยทั้งตัวกันชนหน้าที่มีเส้นสายเซ็กซี่หน้าลูบไล้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เส้นคิ้วโครเมียมด้านล่างช่างเงางามแวบดูคมกริบค่ะ ไฟหน้าตัวท็อปนี่นะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะคะ เป็นไฟหน้านะคะ LED Intelligent Light System ค่ะ เป็น LED อัจฉริยะที่เลี้ยวและปรับความสว่างตามการขับขี่ของเราอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ คันนี้นะคะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ จะมองเห็นล้อแม็ก AMG ขอบ 18 ลาย 5 ก้านคู่สีทูโทนนะคะ ที่ดูสวยงามหรูหราเข้ากับชุดแต่ง AMG เป็นอย่างยิ่งนะคะ ด้านข้างจะมีสเกิร์ตข้างค่ะ ที่ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นในมุมข้างนะคะ มองเห็นด้านบนนะคะ จะเห็นว่าเป็นหลังคาสีดำนะคะ ที่สวยงามมากๆนะคะ มองไปก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยคันนี้รถออปชั่นเต็มนะ ออกห้างมาเนี่ยแพงกว่าตัวธรรมดาเป็นล้านเลยทีเดียวนะคะ แถมยังเปิดหลังคาชมวิวได้อีกด้วย ซึ่งเนงจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมตอนที่อยู่ในรถนะคะ ด้านหลังของเรานะคะก็จะมี ตัว เปิดท้ายมาแบบ soft ๆนะคะ ใส่ของได้ใหญ่มากอลังการพร้อมกับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ปิดเปิดเองแบบ soft ๆนะคะ มีกล้องถอยหลัง กันชนหลัง AMG ค่ะ มี diffuser นะคะ ประดับโครเมียมหรูหรามากๆ แม้แต่รถที่ขับตามเราเนี่ยก็ยังต้องประทับใจนะคะ ไฟท้าย LED ของ E-Class โฉม facelift นี่ก็ดูสวยเซ็กซี่มากๆค่ะ มาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ สวยงามใหม่มาก น่าใช้มากๆนะคะ เข้าออกรถโดยการสัมผัสด้วยระบบ Keyless Go นะคะ คันนี้เปิดประตูออกมานะคะ ด้านในนะคะก็จะมี ออปชั่น AMG มากมายนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวพวงมาลัย 3 ก้าน AMG หนัง Nappa สุดหรูค่ะ ตัวปุ่มกด Push Start นะคะ ที่สตาร์ทรถได้ง่ายๆ โดยใช้ปุ่มกดนะคะ แล้วก็จะมีแป้นเบรกแป้นคันเร่งแบบโครเมียมนะคะ ที่เพิ่มความหรูหรา เบาะไฟฟ้าเต็มตัว 10 ทิศทาง Memory Package ได้ 3 แบบ เบาะสี Chestnut Brown ค่ะ สีน้ำตาลเก่าลัดนะคะ สวยงามหรูหราแถมยังดูแลรักษาง่ายมากๆ อลูมิเนียม trim ภายในนะคะ เป็นสีเงินนะคะ พร้อมกับนาฬิกาสุดหรูนะคะ เดี๋ยวพาทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาดูภายในและออปชันเทพอื่นๆเนี่ยพร้อมๆกับเม้งเลยนะคะ ท่านไหนกำลังชมอยู่ค่ะ ส่งสติกเกอร์มาทักกันหน่อยค่ะ รวมถึงมีคำถามอะไรถามมาเลย คุณออนุสเกะเคอิจิถามมาเลยว่าราคาเท่าไหร่ ขอตอบเลยตรงนี้ว่า 1,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ เปิดหลังคาแก้วไว้ให้ท่านชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลย แล้วด้านหลังก็เป็นแก้วด้วยนะคะ ออปชันดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นจอ command เล่น DVD ได้นะคะ ใส่แผ่น DVD เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเล่นนะคะ DVD ได้ในขณะที่รถหยุดนั่นเองนะคะ แล้ว DVD นี้เล่นผ่านระบบเสียง Dolby Digital นะคะ ระบบ process เสียง Dolby Digital ผ่านลำโพงสุดเทพ Harman Kardon นะคะ เรียกว่าเปิด DVD แล้วเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนัง IMAX นะคะ มีระบบเสียงรอบทิศ Harman Kardon Logic 7 อยู่พร้อมๆกับคุณในทุกๆที่ค่ะ ขับไปเชียงใหม่นะคะ มี IMAX ตามไปเชียงใหม่ ขับไปภูเก็ต มี IMAX ตามไปภูเก็ตนะคะ ขับกลับบ้านมี IMAX ขับตามกลับบ้านด้วยนะคะ เรียกว่า work จริงๆนะคะ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนโซลกลางนะคะ ที่ใส่ของได้มากมาย แต่เกียร์เนี่ยจะถูกย้ายไปอยู่หลังพวงมาลัยนะคะ เป็นระบบ Direct Select นะคะ ก็คือเลือก PRND เนี่ยที่หลังพวงมาลัยได้เลยนะคะทำให้โหมดการขับขี่เนี่ย วิธีเลือกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งโหมด S Sport M Manual แล้วก็โหมด E Eco ประหยัดพลังงานนะคะ ในส่วนของโหมด M Manual เนี่ยเราสามารถที่จะ Shift เกียร์นะคะ บวกลบได้ผ่านตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ซึ่ง ใช้วิธี shift โดยที่มือเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นหนัง Nappa สีดำนะคะ ออกมาจากโรงงานสวยงาม เนียนนุ่มมากๆตัวตามออปชัน AMG Top ของเขานะคะ มาดูเบาะหลังกันค่ะ เบาะหลังกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ตามสไตล์รถซีดานไซส์กลางนะคะ ค่อนไปทางใหญ่ของ Mercedes-Benz นะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งค่ะ นะคะ วันนี้คุณเน้งสวยนะคะ โห คุณฮิวนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ top fan ของเรานะคะ อ่ะนะคะ จะเห็นว่านะคะ legroom กว้างขวางค่ะ headroom สูงใหญ่นะคะ กว้างขวางนั่งได้สบายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยเหมาะเหม็งแล้วก็ perfect นะคะ ทั้งกับการใช้เป็นรถประจำวัน หรือใช้เดินทางไกลก็นั่งสบายนะคะ จะใช้เป็นรถติดต่อธุรกิจหรือว่าเดินทางกับครอบครัวเนี่ยก็เรียกว่า perfect ทุกวัตถุประสงค์เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ หารถสักคันในงบล้านกว่าๆนะคะ ใน งบไม่เกินล้านกลางๆ แต่ว่านะคะคุณได้ถึง E-Class นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ หาไม่ได้อีกแล้วที่ออปชั่นจะท็อปไปกว่านี้นะคะ ทุกท่าน ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ 0929245641 หรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ของเรานะคะเน้งแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยยินดีที่จะ รอบริการท่านอยู่นั่นเองค่ะ นะคะ วันนี้สวยโอ้ทำไมวันนี้มีคนชมเยอะจังเลยนะ ดีจังเลยค่ะ คุณกัสมาถามว่าซื้อในนามบริษัทได้ไหม ได้แน่นอนเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะซื้อแล้วก็เอาไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้นะคะ เป็นค่าเสื่อมถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ รถสวยมาตรฐานดีนะคะ คุณฉัตรชัยที่ชมเข้ามาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นะคะ เราเอาออปชันมาโชว์กันสักนิดนึงนะคะคันนี้นะคะ กับตัวเครื่องยนต์ใหม่นะคะของ E-Class ที่มาพร้อมกับ4 สูบเรียงนะคะ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วนะคะ AMG Sport Package นะคะ ออปชันมากมายค่ะ พร้อมด้วยของแถมนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ น้ำมันเครื่องของเราเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องนำเข้าทั้งแกลลอนที่ได้รับการรับรองจาก Mercedes-Benz นะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจเคลือบแก้วสปาภายในรถฟรีให้ถึง 2 ปี 4 ครั้ง แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศฟรีให้อีก 1 ครั้งนะคะ นอกจากนั้นค่ะมาตรฐานการตรวจสอบของเรานะคะยังครบถ้วนตามมาตรฐาน ISO 9001 2015 ที่เราได้รับเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ทั้งในเรื่องของรถที่ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ทั้งในเรื่องของการรับประกันไมล์แท้ค่ะ แล้วก็การตรวจสอบประวัติของรถในด้านอื่นๆนะคะ รวมถึงค่ะอะไรก็ตามที่ เราเนี่ยตรวจสอบพบว่านะคะไม่โอเคต้องการการซ่อมบำรุงนะคะ เราก็จะทำการซ่อมบำรุงให้ท่านทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ที่ท่านไม่ต้องจ่ายเลย เพราะว่าเราจ่ายแทนให้แล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมีคันเดียวจริงๆนะคะสำหรับรถเก๋งซีดานออปชั่นทะลุรถสปอร์ตแบบคันนี้นะคะ แล้วนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะเน่งก็จะมีรถ New Arrival คันใหม่นะคะ รุ่นใหม่นะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านชมกันอีกค่ะ วันนี้เน้นขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาไม่ว่าจะชมรถหรือชมคนก็ตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดว้าวได้ค่ะ หรือหากท่านยังไม่ถูกใจรถคันนี้ยังไม่ใช่รถที่ท่านมองหานะคะ ท่านก็สามารถที่จะติดตามไลฟ์ของเราในวันอื่นๆ หรือไปดูวิดีโอย้อนหลังใน YouTube Channel ของ Benz Motor Mall ได้เลยนะคะ วันนี้เน้นกับ E200 AMG คันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชม review รถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ